วาด
นี่อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของวันเกิดแล้วจะทำอะไรก็ได้จะเลือกอะไรก็ได้จะกินอะไรก็ได้นะคะบอกก่อนเพราะคนที่จ่ายเงินอยู่นี่
เดี๋ยวนะ มึงถามกูสักคำไหม
<laughs> เพราะฉะนั้นข้าวแกงปักใต้กินไปค่ะนายแม่อย่า
โอ๊ยกูกินไม่เป็น
เยอะขอร้อง
ไม่ได้ดัดจริตนะแต่กินไม่เป็น
อย่างเงี้ยเขาเรียกดัดจัด
แต่ย่าไม่เอาเนาะวันนี้วันเกิดแม่ก็พิเศษนิดนึง
<laughs> อยากกินอะไรอ่ะ
ก็มาม่า
ไม่รู้พอถามนางมันก็บอกไม่รู้
อะไรก็ได้
บอกอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ ง่ายๆอะไรก็ได้ง่ายๆเบาๆที่ไม่ใช่แกงปักใต้อะ
ง่ายๆอะไรก็ได้เบาๆ เราถึงแล้วค่ะร้านข้าวแกงเมืองนครนี่เลย
เอาไงเอาไง เอาไงเอาไง
อุ้ยทุกคนดิอุ้ยคนสะพรึงมากเลย
เอาไงเอาไง
เอาไงเอาไงแกเลี้ยวรถเข้าไปแล้วยังไงเอาไงเอาไง
มา
สรุปจะกินเหรอ
ไม่มีที่จอดรถเพียง
หรืออยากกินอย่างอื่นเหรอคะ นายแม่คิดว่านายแม่อยากกินอะไรคะนายแม่ก็พูดเลยค่ะ
ก็แกงอะไรก็ได้
เยอะๆค่ะขอร้อง
ก็ไม่เยอะแต่ว่าข้าวแกงแกก็รู้ว่าฉันกินแกงใต้ไม่เป็น
โอเคไปยูเทิร์นยูเทิร์น
มีพะโล้ เอาพะโล้ก็ได้มีแน่นอน
ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนใจแล้วอยากกินอะไรแพงๆแบบสะพรึงสะพรึงอ่ะเพราะว่าคนจ่ายเงินอยู่ นี่ <laughs> วันเกิดคุณแม่พาคุณแม่มากินข้าวเลี้ยงพาคุณแม่มาทานข้าวนอกบ้านร้านหรูๆใครจ่ายคะ
นี่
นี่ค่ะ
คุณแม่เองค่ะ
อีดอกวันแม่วันพ่อพาคุณพ่อมาทานข้าวริมแม่น้ำเจ้าพระยาใครจ่ายคะพ่อมึงค่ะอีดอกอย่ามั่นค่ะขอร้อง
บ้าเขาก็อาจจะจ่ายก็ได้
แต่โลกสวยอวสานโลกสวยขอร้อง โลกไม่สวยแต่กู
สวยมาก
สะพรึงแบบสุด
ที่สุด นี่จะบอกอะไรให้ฟังไหม
แบบทุบหน้าเกาหลีมาแล้ว3 รอบ
พักเนาะ
ทำไม
อย่ามโนเพ้อพกเนาะ
คุณเพื่อนๆคะเอาเป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะพอดีว่าย่ามีคิวการทุบหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ท่าน ไป10 ปีข้างหน้าค่ะได้คิว
หน้าก็ย่าย่าหน้าย่าหน้าย่าย่าหน้า
อาคิด
ย่าหน้าย่า
กินนะ
อะไรเนี่ย
ก็จะเล็กเหลือเท่านี้ค่ะท่านผู้ชม
เอามาอยากกินอะไรพูดเลยไปจะกินได้หมดเลยท่านเนี่ย
อย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ก็ตัดตรงนี้ออกนะคะ
อะไรดีอะ
แล้วก็ตัดกรามออกนี่ค่ะ
คิดเลยมาอยากกินอะไรก็ไปหมดแหละ
อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็แก้หน้าผากใหม่รื้อหมด
ย่า
ขา
หน้าย่าสวยอยู่แล้วนะ
อุ้ยรถจะเลี้ยวเข้าแล้ว
ค่ะโอเคนะคะไปแล้วนะคะ
หน้าย่าสวยอยู่แล้วไม่ต้องนะ
เคลียร์นะคะชอบอะไรแชร์
ทุบ
ถ้าใครเมนมาบอกว่าพี่เซญ่าสวยอยู่แล้วไม่ต้องไปถามหยุดเดี๋ยวนี้ แม่ฉันจะไม่ให้ตังค์นะขอร้อง
มันเหมาะนะ
อุ้ยมีที่จอดรถแล้วว่า
มา
โอเคนะคะไปแล้วค่ะเคลียร์นะคะชอบอะไรแชร์จะกระที่หน่อยค่ะแล้วเจอกันนะคะวันนี้เราทำบุญเนาะเป็นงานบุญ
มีที่จอดรถก็จอด
feel แบบกรุบกริบ
ใครบอกใครว่าหน้าย่าสวยอยู่แล้วไม่ต้องทุบ เม้นหัวใจมา
หน้าคุณแม่สวยมากเลยค่ะจะบอกให้
ก็วันนี้มันเปล่งปลั่งเนาะ
bright bright แสงเนี่ยแสงแดดจากข้างนอกเนี่ยมันช่วยให้คุณแม่สวย
ไม่ใช่อันนี้กล้องอะไร iPhone 6
iPhone 6จริงๆหน้าคุณแม่แบบโอ้โหโรยลามากเหมือนสาวอายุแบบ89
ไม่ฉีกแน่นอนอีเหี้ย
โอเคไปแล้วค่ะเอาไป3 รอบแล้วพอเถอะหยุดแอปหน้าสักที แหวนที่มือเอามาแบ่งใส่สักวงหนึ่งสิเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยดูดิของลูกโอ้โหบางเฉียบดูของนางดิโอ้โห 5-6 นิ้วใส่แบบหนามากก็เม็ดเท่าลูกตาเป็นไรอ่ะ
ไม่กลัวคนมาปล้นกูหรอ
แล้วดูของลูกชายดิ ปนได้ห้ามตัดแขนอยากได้อะไรบอก
ตัดนิ้วอย่างเดียว
โอ้ลอลิกาอีกแล้ว
นี่
ไม่ได้หวัดรวยนะไม่ได้หวัดรวยไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน
ซ้ายซ้าย ว่าคนหมั่นไส้แน่